ครับ ขออำนวยพร มายัง ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาภาพมีโอกาสได้รับนิมนต์ให้มาชมประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในขณะนี้อยู่ที่ริมทะเลสาบเจนีวา ซึ่ง เมืองนี้เป็นเมืองที่ มีความสวยสดงดงามตามภาพนี้ เป็นเมืองที่แม้ ชาวสวิตเองหรือประเทศใกล้เคียง ก็มีความประสงค์ที่จะได้มาเห็นทัศนียภาพอันสวยสดงดงามนี้ ในความเป็น ประเทศไทยของเรา สิ่งที่สำคัญซึ่งมีความสัมพันธ์ สัมพันธ์หรือมิตรภาพ ที่ยั่งยืนที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาและก็ปัจจุบันและก็สู่อนาคตตลอดไปก็คือ การที่เมืองโลซาน ซึ่งเป็น เมือง ที่ราชวงศ์ไทย ได้เสด็จมาประทับที่นี่ โดยเฉพาะเป็นกรณีพิเศษก็คือสมเด็จย่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนี่ยเมื่อเกือบหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบร้อยปี นะสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ซึ่งได้ ทรงพระนิพนธ์ หนังสือเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก มีชื่อว่า เจ้านายเล็กๆหรือยุวกษัตริย์ ไทย ซึ่งได้ นิพนธ์ถึงพระราชประวัติ ของพ่อหลวงรัชกาลที่แปดและพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดทั้งชีวิตความเป็นอยู่ ในขณะที่พระองค์ทรงศึกษา ในขณะที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์ศึกษาอยู่ที่นี่ที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งประชาชนชาวไทย โดยส่วนใหญ่ ผู้ที่ใคร่ต่อการศึกษาก็จะ เห็นภาพ และก็เกิดความปลื้มปิติ ณ ปัจจุบันนี้ จากการที่ได้มีโอกาสมาสัมผัส กับผมเนตมาเองมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ในชีวิต มาครั้งแรกนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ผ่านมาทางนี้แต่มีเวลาน้อยมาก นะไม่เหมือนครั้งนี้ ครั้งนี้มีเวลาอยู่ประมาณสี่วัน ซึ่ง ในการเดินทางมาครั้งนี้ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชญาณกวี ได้จัดเตรียมหนังสือให้ศึกษาเล่มหนึ่งดังที่กล่าวไปแล้ว ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย ก็รู้ว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่ แล้วก็เป็น เมืองที่มีผู้คนที่มีอัธยาศัย ไมตรีงดงาม และ วิวทิวทัศน์สวยงาม เป็นเมืองที่ปรารถนาอยากจะมาดูมาชมมาเห็น หรือปรารถนาอยากจะมาอยู่ นะหรือว่า ได้มาใช้ชีวิตอยู่ เพื่อ ศึกษาเรียนรู้ว่าชีวิตของคนพื้นเมืองที่นี่ว่า เขาทำอะไรเขาทำอย่างไรทำไม ชีวิต จึงเป็นชีวิตที่มีคุณภาพ การบริหารจัดการของรัฐบาล ในส่วนกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษาในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ เรื่องการเกษตร เรื่องเกษตรกรรม และก็เรื่องอื่นๆเลย ดังนั้นการศึกษาดูงานในต่างประเทศ นะโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยมีหน่วยงานราชการหลายหน่วย ที่เคยเดินทางมาศึกษาดูงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือประเทศทางยุโรปนี้ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไข นะ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ในแง่และก็ในด้านต่างๆ ดังนั้นในส่วนของศาสนา ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะโดยเฉพาะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี้ เท่าที่ได้มีโอกาส นั่งรถชมเมือง ก็เห็นว่าคริสตศาสนาเป็นศาสนาที่ชนพื้นเมือง ให้การยอมรับนับถือเป็นจำนวนมาก นะส่วนพระพุทธศาสนานั้นก็มีเป็นจำนวนน้อย ในส่วนของประเทศไทยนั้น นะท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระโมลีหรือหลวงพ่อดอกเตอร์พระมหาทองศูนย์สุริยะโชโตสำนักเดิมวัด เบญจมบพิตร ท่านก็ได้รับมอบหมายจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ที่เมืองซูริก ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาและก็เป็นเกียรติประวัติ เป็นการสร้างเพื่อ ระลึกนึกถึงแสดงความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็คือสมเด็จย่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นะ แล้วก็ยังมีวัดอื่นๆเท่าที่ทราบมีวัดที่เอสลอง วัดที่เอสลองเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากโลซาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัดไทยอีกวัดหนึ่งเป็นวัดเล็กๆซึ่งเมื่อวานก็ได้มีโอกาสเดินทางไป ฉันภัตตาหารเพลมา ในสายงานของวัดประยุรวงศาวาส เอ่อตั้งแต่ สมัยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณกวี หรือหลวงพ่อพระมหาบุญมาอาคมปัญโย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสรูปปัจจุบัน พร้อมด้วยท่านอาจารย์ดอกเตอร์พระมหาสุทินบัณฑิตโต นะ ท่านได้เดินทางมาเป็นผู้บุกเบิก แล้วก็สร้างวัดนี้ขึ้นมาปัจจุบันนี้ก็ เป็นที่ เคารพนับถือและก็เป็นที่พึ่งทางใจของญาติโยมชาวไทยอีกส่วนหนึ่งที่โลซานและก็เมืองใกล้เคียง นะ ดังนั้น นะในโอกาสที่มีโอกาสเดินทางมาในคราวครั้งนี้ ก็ได้เห็นความเจริญและก็การพัฒนา ในด้านต่างๆนะ อาจจะเป็นเวลาน้อยที่จะอยู่ที่ประเทศนี้ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาที่อยู่นี้ก็ถือว่าการได้ดูได้เห็น ชีวิตวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่มีศีลมีธรรม นะคำว่าคนที่มีศีลมีธรรมโดยเฉพาะ วัฒนธรรม ของชนพื้นเมืองที่นี่อาหารที่รับประทานนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อ vegetarian นะเป็น vegetarian หรือ vegan ซึ่ง มีพวกขนมปังมีนมมีเนยไม่ค่อยจะมีเนื้อสัตว์แต่คงคงจะมีอยู่บ้าง และ ที่สำคัญก็คือพิจารณาเอาศีลห้าเข้ามาจับ นะเอาศีลห้าเข้ามาจับ นะ มองในภาพรวมว่าบ้านนี้เมืองนี้ มีเหตุที่จะ ก่อให้คนนั้นได้ทำความไม่ดีไม่งามมีไหมก็มีอยู่เช่นเดียวกัน แต่ตัวที่มีสติ สำนึกรู้เนี่ยสำคัญ นะ อาจจะมี ให้เห็น คำว่ามีให้เห็นก็คือว่าถ้าเอาศีลห้าเข้ามาจับ ถามว่าประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้มีโรงฆ่าสัตว์ไหม มีคุกมีตารางไหม หรือมีสถานที่ แหล่งบันเทิงทางกามารมณ์มีไหม แล้วก็ อื่นๆ โดยเฉพาะศีลข้อที่สี่ แล้วก็ศีลข้อที่ห้าศีลข้อที่ห้าก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มสุราเมรัยหรือของมึนเมา ซึ่งอาจจะทำให้ มีสติพลั้งเผลอไปบ้าง นะ ก็เห็นว่ามีอยู่ทั่วๆไป นะแต่ จากการที่ได้ดูได้รู้ได้เห็นนี่ก็ สภาพแวดล้อมอย่างอื่นน่าจะเป็นเหตุให้ คนที่นี่ได้มีกำลังจิตกำลังใจแล้วก็มี mindfulness หรือว่ามีสติที่สามารถควบคุมตนเองให้รู้จัก ทางสายกลางก็คือ middle way middle path ทางสายกลาง ที่สามารถควบคุมตัวเองได้ และที่สำคัญเห็น ชาวบ้านชาวเมืองที่อยู่ที่นี่ ยังมีความสุข ไม่ค่อยจะเห็นตำรวจเท่าไหร่ เวลาเราไปบ้าน หรือต่างประเทศ บางประเทศเนี่ยก็จะเจอตำรวจเยอะอยู่ทุกมุมสี่แยกแต่ที่นี่ไม่ ไม่ค่อยเห็นมีตำรวจ นั่นก็หมายความว่าโจรมีน้อยขโมยมีน้อยหรือผู้ร้ายมีน้อย นะ แล้วก็ข้าวของสิ่งของอะไรต่างๆ ก็น่าจะ เมื่อทุกคนมีสภาพจิตใจดี แม้กระทั่งการผ่อนคลายทางอารมณ์ ทางคลายเครียดคำว่าคลายเครียดก็คือโดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ตากอากาศ คำว่าตากอากาศก็คือ เอ่อมีความเป็นอยู่กับธรรมชาติ นะเขาตามภาพที่เห็นเนี่ยนะเห็นผู้คนมา มานั่งตรงนี้เหมือนกับมาผ่อนคลายอารมณ์ นะมาผ่อนคลายอารมณ์ก็คือมา ผ่อนคลายความตึงเครียด นะมาสละอารมณ์ หรือ ทำสถานที่แห่งนี้ ให้มีความรู้สึกว่า เป็นสุญญตา <laughs> เอาธรรมะในทางพุทธศาสนาเข้ามาจับก็คือเป็นสุญญตา หรืออาจจะมองถึงเรื่องของไตรลักษณ์ ความเป็นอนิจจังความเป็นทุกขังหรือความเป็นอนัตตาเอาเข้ามาจับที่นี่ก็เห็นได้ นะ ตามถนนหนทาง หรือตามสิ่งที่ปรากฏอยู่ณสถานที่แห่งนี้ นะดังนั้นวันนี้จึงขอถือโอกาสนี้ได้ปรารภธรรมะ มองทุกอย่างให้เป็นธรรมะ มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องของมหาสติปัฏฐานสี่ โดยเฉพาะพิจารณาสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น กายานุปัสสนา เห็นชีวิตร่างกายของผู้คน รูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกัน นะศาสนาที่แตกต่างกันภาษาที่แตกต่างกันวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือกาย เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกายของผู้หญิงกายของผู้ชายก็ก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่ขันธ์ขันธ์ห้า นะในเรื่องของเวทนาความรู้สึกที่มากระทบ นะทางตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัส อันนี้ ก็เป็นเรื่องที่จะประมวลรวมลงในเรื่องของกำหนดรู้อารมณ์ที่มากระทบ นะ ว่ายินดีหรือยินร้าย หรือเฉยๆส่วนเรื่อง จิตตานุปัสสนา นะ ก็คือตามดูจิต ตามดูความรู้สึกอารมณ์ของเราว่าเมื่อเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็น มุมใดก็ตาม นะ เรามีความรู้สึกอย่างไรจิตใจเรามีความสุขหรือว่าหดหู่แต่ส่วนใหญ่แล้วดูคนที่นี่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนั่นหมายถึงว่ามีสุขภาพจิตดีก็คือการมองโลกในแง่ดี และสุดท้ายธรรมานุปัสสนาคือการพิจารณาสภาวะธรรม ที่เหมือนกันทั้งหมดทุกที่ทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ เนี่ยเพียงแค่ว่าตรงไหนจะมีการปรุงแต่ง ให้หลงในรูปในรสในเสียงในกลิ่นและก็ในสัมผัส ทั้งที่ เป็นเรื่องที่เกิดเองโดยธรรมชาติและก็สิ่งที่มนุษย์ได้ สร้างขึ้นมา ดังนั้น แม้นเราจะไปอยู่ที่ใดก็ตาม นะบนโลกใบนี้ถ้าหากว่าเราเอามหาสติปัฏฐานสูตรเข้ามากำกับ ก็เชื่อแน่ว่าเราก็จะได้ดวงตาเห็นธรรม อย่างแน่นอน นะ ดังนั้นในช่วงเย็นวันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอปรารภธรรม ฝากญาติโยมสาธุชนทุกท่าน แม้นจะมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่เราก็สามารถที่จะมองให้เห็น สภาวะธรรมที่เกิดขึ้น และที่สำคัญเมืองใดมีธรรม อำไพเมืองนั้นก็มีแต่ความสุขอย่างแน่นอน ขออำนวยพรให้ชาวสวิตเซอร์แลนด์และชาวยุโรปจงมีความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยหลักธรรมในศาสนาของที่ตนเองนับถือด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขออำนวยพรและเจริญพร